สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมกัน Gunnie Mysatic ในเกม Talking Tom Gold Run นะครับ ตอนนี้ได้ ได้สร้างไปแล้วนะ สร้างเสร็จไปแล้ว ตอนนี้ส่วนของ Map Farmer Ginger Farms Ginger Farms สร้างไปแล้วได้สร้างเสร็จครบไปแล้วสองอันนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมเผลอกดสร้าง ตอนที่เล่นเกมนี้นะครับ นี่เล่นเกมนี้ผมเผลอกดสร้างเนาะ ก็เลยเสียดายเลย เนาะ เราก็จะมาเล่นตัวละครบุกเบิกของตัวละครของแมปนี้เหมือนเดิมนะครับ อุ้ย กดผิด นี่ Farmer Ginger นะครับผม ส่วนทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวละครตามเทศกาล แล้วก็ตัวละครตามธีมต่างๆของ ตัวละครตามธีมต่างๆ ตามวันเทศกาลต่างๆของ ของของเกมนะครับ นี่มีหลายวันเลย มีทั้งธีมอนาคต ธีมซามูไร ธีม ธีมนักฟุตบอล ธีมเวทมนต์แม่มด นี่โอ้โห เยอะแยะหมดเลยนะ นี่มีตัวละครน่ารักด้วยนี่ มีตัวละครน่ารักน่ารักหลายตัวเลยนะครับ นี่อียิปต์คือ ผมอยากได้ตัวนี้มาก มัมมี่ทอมผมอยากได้ที่สุดเลย และตอนนี้ก็เป็นเทศกาล เทศกาลนี่ เทศกาล จะเป็น Magical Ball ซึ่งจะเป็นแบบธีมตัวตลก เป็นธีมแบบละครสัตว์นะครับ จะเป็นพวกแบบ ธีมโจรสลัด ธีมตัวตลกอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามันเหลือแค่สองวันแล้วนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเปิดเน็ต แล้วก็เพิ่งมาเจออันนี้ เพิ่งมาเจออันนี้นะครับ <laughs> ก็อย่าว่าผมแล้วกัน เพราะว่า ติดตามข่าวไม่ทันเขาจริงๆ อันนี้ยอมรับนะครับ ติดตามไม่ติดตามข่าวสารของ Talking Tom Gold Run ไม่ดีจริงๆ นอกเรื่องเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลย ซาวสนุกสนุกเลยเนาะเกมนี้ ซาวเกมนี้สนุกมาก ฟังเพลินเลย ความพิเศษของแมปนี้คือมันจะมีสี่เหลี่ยมนี้ นี่ เหยียบแล้วก็สามารถเดินต่อได้นะ โดยที่ไม่ต้องชนอุปสรรค ดีนะ ขี้เกียจเนี่ยนะมาดีเลย ขี้เกียจกดกระโดด <laughs> เก็บมา อุ้ย โอ้โห อือหือ โอ้ยหน้ากากอยู่ข้างบนโอ้ยอยากเก็บอ่ะ แต่นั้นไม่มีบันไดให้ขึ้นเลย แต่มาบ้านเก่าของเรา และนี่เป็นโซนอวกาศด้วยดู ไป farmer อวกาศไปเลย ความพิเศษของแมปนี้นี่คือ นี่ เอ้ย ให้เหมือนเราแบบเล่นเกมอยู่อ่ะ เออ นี่ รู้สึกว่าไฮไลท์ของเกมนี้คือน่าสนใจมากเลย แล้วก็สร้าง map สร้างตัวละครต่างๆได้แบบหลากหลายมากๆ ชอบนะครับ ชอบ ชอบมากๆเลย ชอบมากๆเลย ดูดูดี สไตล์ก็เปลี่ยนไปตามแบบตามตามธีมคอนเซปต์ต่างๆด้วย นี่ยิงปืน อุชออุชออุชอ อุชออุชอ <laughs> เอจัดการครบแล้ว เหมือนตอนเราเล่นเกมจริง เหมือนตัวละครในเกมเล่นเกมไปด้วย แล้วตัวคนชีวิตจริงก็เล่นเกมไปด้วยเนาะ เออดี ดีเนาะ เกมนี้ไม่โหลดไม่เละ เกมนี้คือต้องโหลดมาเล่นแล้วนะจ๊ะ บอกไว้เลย ตัวละครน่ารักทุกตัวเลย แต่ว่าตัวละครเบนที่เป็นลักษณะ skin มีน้อยไปหน่อยนะครับ <laughs> แต่ skin ของเบนนี่คือหายากมาก มันมีแค่แต่ มันมีแค่แบบลักษณะธีมฮาโลวีนเนี่ย เท่าที่ผมจำได้นะ skin ของเบนน่ะ มีแค่ธีมฮาโลวีน ธีมที่เป็นแบบซอมบี้เบนนะครับ มันมีแค่นั้นแหละครับ อยากให้ skin วอนผู้วอนทีมงานนะครับ ให้ให้มี skin ให้มี skin ของเบนให้มากกว่านี้เถอะ วอนทีมงานนะครับ วอนทีมงาน skin เบนเดี๋ยวนี้คือหายากเลยนะ มันหายาก แล้วก็แบบ แล้วก็ผมไม่ได้ติดตามข่าวสารเกมนี้อะไรบ่อยมากมายนะครับ แค่รู้แค่ว่าแบบมี skin ใหม่ มีโซนใหม่ มีคอนเทนต์ใหม่ มีภารกิจใหม่ เท่านั้นแหละครับ มีคอนเทนต์ใหม่ของเกมที่อัปเดตเข้ามาแค่นั้นแหละครับ รู้แค่นั้น <laughs> ผมรู้แค่นั้นจริงๆ ไปเรื่อยๆเลย ผมหลับตาเล่นยังได้เลยเลย โอ้ยถ้ำแล้ว ไม่ใช่ถ้ำดีอุโมงค์ ตอนแรกผมเข้าใจผิดว่าเป็นถ้ำอ่ะ <laughs> ชอบเข้าใจผิดตลอดเวลาเลย ตอนสุดอ้าวเป็นเป็นอุโมงค์ อุโมงค์นี้อะครับจะมีความพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถทุบ ทุบโจ ทุบ ติ ใช้ค้อนไม้เนี่ยทุบโจรได้นะ นี่ถ้าถึงซาวนี้เมื่อไหร่คือเราจะมีโอกาสทุบแล้ว แต่แต่เราว่าต้องเข้าไปใกล้มัน นี่ไงแบบนี้นี่นี่นี่กดไปเรื่อยๆเลยกดไปเรื่อยๆเลย เอาทรัพย์สมบัติคืนมาเดี๋ยวนี้ฉันไม่คืนแกหรอกเว้ย โอเคได้สองดาวนะครับ แต่ว่าสามดาวคือได้ยากมากเลยอ่ะคือจะต้องไปไกลคือเกมมันจะต้องเล่นนานกว่านี้ครับ เข้าซ้ำ โซนไหนที่เข้าไปแล้วนะคะผมขออนุญาตไม่เข้าซ้ำนะครับผมขออนุญาตไม่เข้าซ้ำนะ แล้วก็ฉากโซนเฉพาะตัวละคร ฉากโซนประจำตัวละครก็ที่เข้าเข้าไปแล้วรอบหนึ่งก็จะไม่มีการเข้าซ้ำด้วยนะครับถือว่าได้เข้าโซนนั้นไปแล้วนะ ยกเว้นโซนที่เป็นตัวละครต้นฉบับเออตาย ยกเว้นโซนที่เป็นโซนของ Talking Tom นะครับจะเข้าได้ เพราะว่ามันจะแรนดอมมาที่บ้านของ ทอมที่เป็นตัวละครตัวแรกที่เราได้เล่นเกมนี้ตั้งแต่เกมเล่นแรกๆเลยนะ อยากได้มากเลยอะแต่โอ้โหแล้วดูหน้ากากดิ แพงเวอร์ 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 โอเคเดี๋ยวเรามากดนี้เลยเพราะว่าเพชรผมดูเพชรผมตอนนี้สิ สี่พันสี่ร้อย แล้วทุกคน สี่พันสี่ร้อย กดสร้างท่อ อ๋อไม่ใช่เป็นกังหันลมแล้วก็เป็นมีความแบบว่า เป็นถังน้ำด้วย มีความเป็นถังน้ำด้วยนะ อันนี้นะครับเดี๋ยวลองเล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ไป let's go แล้วผมจะก้มทำไมล่ะเนี่ย <laughs> อ๋อเก็บไม่โดนโธ่เสียดายเลยอดเก็บหน้ากาก โอ้ย โอเค เปิดทางให้ข้าหน่อยสิได้ครับเจ้านาย โอเคหมดเลย เปิดทางเออโอเค โอ้โห แม่เหล็กมา วิ่งไปเรื่อยๆเลย ถ้าแต่ถ้าเป็นคนในชีวิตจริงนี่คือน่าจะเหนื่อยก่อนละครับ วิ่งไกลขนาดนี้ โอเค เหลืออันเดียวแล้ว เวลาวิ่งตอนขึ้นรถตอนที่รถเคลื่อนไหวอะครับ รถคือมันเคลื่อนที่อะครับ จะต้องกระโดดระวังนะ ต้องกระโดดระวัง ถ้ากระโดดไม่ระวังคือมันจะหลิ่มๆแล้วก็ตายเลยนะ มาโซนอวกาศอีกแล้ว โอเค <coughs> ไปเรื่อยๆเลย ไม่ต้องรีบ แต่ตอนท้ายๆสิผมจะตายก่อนนี่แหละ เพราะว่าความเร็วในการวิ่งจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อ่า quest complete แล้วทุกคน ได้สามร้อยทอง ได้ทอง ได้สามร้อย จี คือโกลด์นั่นเองเนาะ ซาวมันดู ซาวเกมนี้เขาทำสร้างสรรค์ดีนะคะ ผมบอกขอชื่นชมเลย ซาวทำแบบน่าตื่นตาตื่นใจดี ซาว ถ้าถามผมชอบซาวเกมไหนมากที่สุด ชอบซาวเกมนี้ที่สุดแล้วครับ ถ้าเป็นแบบเกมแนวแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ ชอบซาวเกมนี้ที่สุด นี่ <laughs> แบบมือโปร professional ต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะครับ ดูนี่ ไม่ต้องหันอะไรเลย บอกไว้เลย โอ้ยแม่เหล็กหมดพอดีเลย แล้วเครื่องบินก็หมดด้วย แต้มคูณสองมา โอเค นี่เนี่ย มา นี่ ได้แล้วสอง สองร้อย จี เครื่องบินแล้วไม่ขึ้นครับ แม่เหล็กยังไม่มีครับ ทองตรงนั้นก็ลืมเก็บด้วยสิ อุ้ย เกือบจะสตันแล้ว นั่นไงสตัน มุ่งยังไม่ทันหัดคำสตันแล้ว เฮ้ย นี่ไง ทะเลทราย ไปเลย โอ้เราเจอสองต้องไปคูณสี่หรือเปล่า เจอทองเจอทองคูณสองสองครั้งมันต้องคูณสี่แล้วเปล่า โอ้แล้วดูพอหลังๆโซนนี้ดิ รถเร็วมากอะ <laughs> เร็วมาก โซนต้นฉบับไม่เข้าครับ วายเกือบตายเกือบล้มแล้ว ไม่ใช่ตายดิครับล้มพูดผิดขอ พูดผิด พูดผิดก็ขอโทษนะที่นี้ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้คงอีกนานแน่เลยนี่ไงโซนที่ผมชอบมาแล้ว เย่ พอหลังๆโซนเนี้ยมันจะไปเร็วแบบเนี้ย มันก็จะเร็วแบบเนี้ย นี่แล้วมันมากด้วยโซนนี้เล่นมันดี โซนนี้เล่นมันมากชอบนะครับผม โซนนี้เล่นมันดี อุ๊ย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 โอ้โหแล้วพลาด พลาดเกล็บ เกล็บอะไรเกล็บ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 คืออะไรอะ <laughs> เก็บเออ อุ๊ยสตันอีกแล้ว ชอบสตันน่ะโซนเนี้ยผมอะชอบกระโดดริมริมอะ ชอบกระโดดริมริมอะคือผมเป็นอะไรไม่รู้ว่าชอบกระโดดแบบริมริม โอเคมา ชอบกระโดดแบบริมริมผมเป็นอะไรไม่รู้อะ โดดกระโดดริมริมทีไรคือชอบโดนสตันด้วยแหละ <laughs> ปัญหาผมอะ อ้าวแม่แม่แม่เหล็กหมดแล้วเอ้ย แล้วพลาดไปเยอะเลยโอ้ย อืม เริ่ม โอเค โอเค สุดท้าย ถ้าจบจากการสร้างนี้คือมันจะไม่มีไปต่อแล้วนะครับเนี่ย เห็นลูกศรนี้ไหม เห็นอันนี้มันโล่งๆตรงไหม นั่นแหละครับคือมันจะมันจะไม่มีแล้ว แล้วก็จะจบ การทำเกมเกม Talking Tom Gold Run ในช่อง YouTube นะครับ ขอประกาศประชาสัมพันธ์ตอนนี้เลย ก่อนที่จะประชาสัมพันธ์ขอสร้างนี้เสร็จก่อน เย้ แต้มหนึ่งร้อยห้าสิบ ครบแล้วนะคะ เป๊ะ และขอตอนนี้จบแล้วนะครับ มันไม่มีต่อแล้วนะ เห็นไหมเห็นลูกศรเห็นนี่มันโล่งๆไหมตรงที่กดกดซ้ายกดขวาครับ แสดงว่ามันไม่มีต่อแล้ว ก็ผมขอประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ตอนนี้ประขอประชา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 คืออะไรเนี่ย ทุย <laughs> ขอประชาสัมพันธ์เลยนะครับ และเกมเกม Talking Tom Ghost Run จะกลับมาทำในช่อง YouTube ของ Gunnie Mysatic อีกครั้ง ในฐานะการรีวิวตัวละครตัวรีวิว skin ตัวละครตัวใหม่ skin ใหม่เท่านั้นนะครับ ย้ำการรีจะทำในช่อง YouTube แล้วก็ต่อเมื่อจะซื้อตัวละครตัวใหม่ และเป็น skin ตัวใหม่เท่านั้นนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผม Gunnie Mysatic กันเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Gunnie Mysatic ต้องขอรัวขอตัวขอรัวคืออะไรเนี่ย เอ้ยโอ้ยทุย พูดผิด สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ